โอ้ยพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้วไง เอาแล้วไง โอ้ย นี่ โอ้ย สาวเย็นแล้วก็ไปถือข้างในร่มพู้นนะ โอ้ย สาวเย็นแล้วเห็ด
งามคักเนาะ สามดอก ไงพี่น้อง อุ้ย
สามสิงสหาย
แดงจึ่งครึ่ง จุ่มแปด
อุ้ย แปด
สีส้ม
อมเปรี้ยว หวานเลยเนาะ
หวานค่ะ
อมเปรี้ยว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆ ท่าน มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ อันบ่าวต้นกับสาวจันแรมเซาหาบหามละ ดอยสูง
มาดอยสูงค่ะพี่น้อง ก็อยู่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผม สำหรับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาส่องเบิ่งเห็ดแดง
แม่นค่ะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดแดงออก
ครับผม
ได้ยินข่าวจากสารคามค่ะพี่น้องว่าเห็ดแดงออกอยู่พะเยาเนาะ
สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 31
โอ้ย ยี่เพิ่นนะพี่น้อง 31
ตุลา ปี 66 เด้อพี่น้อง จังใดไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ขี้ฟ้าก็เป็นมืดๆ ครึมๆ ฝนตกมาแต่ออกพรรษาพุ้นเด้อพี่น้อง ท่านนี่เซาอยู่
แต่ออกพรรษานี่เซาอยู่
เอ้า จังใดไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
หมานนะคะ
ครับผม มื้อนั้นบ่าวต้นกับสาวจันแรมเลยจำบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ขออภัยนำเด้อ เก็บเห็ดเกยเนาะ
ลืมมื้อลืมเว็น ครับผม ค่ะพี่น้องเอ้ย
ว่าแม่นวันที่ 30 เป็นออกพรรษาบ่แม่น
ว้าย หมายแล้ว มาน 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 มาน
จังใดไปหมานนำกันโลดพี่น้องนี่ บ่าวต้นว่าคือสิหมานอยู่ดอกพุ้นน่ะ อุ้ย ตามของหมกแข็งแน่ พี่น้องเบิ่งนี่ ดอกหนึ่ง
พี่น้อง ออกใหม่เด้อค่ะ เพิ่นฝนตกเนาะ
ครับผม
บ่ อันลางคนก็สิถามว่าคลิปเก่า บ่แม่นคลิปเก่าเด้อค่ะพี่น้อง คลิปใหม่เด้อค่ะ
คลิปใหม่ล่าสุดเนาะ สาวจันแรมเนาะ
เอ้า นี่มาต้น
นี่ โอ้ย บ่าวต้นสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งทางพี้ <laughs> ไหนกันนะ ออกเป็นหมู่เป็นชุด โอ้ นี่ไง
เพิ่นเคยออกเด้ ปีก่อนพุ้นเนาะ
ครับผม เพิ่นออกเท่าฮอดปีใหม่พุ้นเด้พี่น้อง
แม่นค่ะ
แต่ว่าปีนี้สิเป็นแบบใด
เพราะว่าฝนมาหลาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ก็ถ้าคอยลุ้นโลดว่าสิฮอดปีใหม่บ่
ปีที่แล้วฝนมาเร็วค่ะพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นออกตั้งแต่ปลายเดือนเมษา ฝนมาหลา เห็ดออกหลาค่ะพี่น้อง เลยได้เก็บโดนเนาะ ป๊าด
อิหยัง
ค่ะ
บ่ โอ้ย ว่าอิหยังก็สิมาป๊าดโลด
พุ้น ป๊าดต้น
ไหน
ระวังเด้อ
เนี่ย ว่าแม่นระวัง
นั่นๆๆ ป๊าด เป็นจี
โอ้ย เป็นจี ป๊าด บักหลาย
บักหลายหนึ่ง
เอ้า พี่น้องกำลังเป็นจี มาเด้อพี่หนุ่มเอ้ย แม่น้องขวัญเอ้ย กำลังออก
กำลังออก เห็ดแดงกำลังออก เฮ้ย ได้เก็บหลายมื้อ
มันตกหลายมื้อเด้ สาวจันแรม เดี๋ยวนี้เห็ดเขาไข่เพิ่นก็บ่ทันได้เบิดเด้พี่น้อง ออกคือกัน
แม่นค่ะ มื้อนี้มาดอยเห็ดแดงเนาะ
ครับผม
ไป
แม่น
ค่ะ ไป พี่น้องไปลุ้นไปชมกันเด้อค่ะ
โอ้ย บานนี่
แดงจึ้งครึ่งอยู่ อุ้ย แมงเจาะขาเพิ่น ตีนตั้มตั้ม
ป๊าด ขางามคัก จักดอกสาวจันแรม
สาม
อุ้ย เอาไปก่อน
ดอกน้อยๆ นี่ก็นะ
เอาไป
น้ำเป็นจี จีน่ารักน่ารัก
แกงแซ่บๆ แข็งเล็กน้อย ว้าว เนี่ย ไปเลยนะ เรียนละดอกเด้อพี่น้องเด้อ นี่
คนละแฉก
ไหนล่ะ อันนี้ เห็นบ่
เห็นบ่
บ่ โอ้ นี่แล้ว โอ้ พักพี่น้องบุหญ้าครับ
อยู่ไกลกันได้ เออ ปาด
ดินหลวมเด้อพี่น้อง นี่ ขาเพิ่นสิอยู่เลิกกับใหญ่ๆ
แม่น พุ่น เห็นแล้วต้น
เฮ้ย บ่ถูกเป็นยางบ่ได้ ใหม่ๆ เคลียร์ดอกเว้ย ใบไม้นะ เคลียร์ของไว้
บานคือกันเบิดเลยเนาะ
พุ่น อีก ห้วย
พี่น้องวินบัดนี้ละ
ที่ไกลกันแท้พี่น้อง
ไกลกันเด้
โอ้ย ออกจุ่มกันกับบ่เอา พุ่นนะ
โอ้ ดอกงาม
ไปย่างไปที่นี่ แล้วมากิน
โอ้ย ดอกนี่หายไปไสล่ะ
แมงเจาะ นั่น
เอามาออกง่ายเลย
งามงาม
ป๊าดโถ สีส้ม
อมเปรี้ยว หวานเลยเนาะ
หวานค่ะ
บ่เปรี้ยว
อึ๊บ เอาบ่ขึ้นดอกพี่น้อง มันขาหักกัน ไม่
โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้วไง เอาแล้วไง โอ้ย
อุ้ย อุ้ย
นี่
ต้น
อุ้ย สาวจันแรมก็ไปถือคักในร่มพุ้นน่ะ โอ้โห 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 บานเพิ่นบาน
ขอบคุณค่ะ
สาวจันแรมสิเอาเริ่มได้ก่อน เอาลุ่ม เอาลุ่มก่อน เอานี่มา นี่ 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 นี่
อุ้ย ดอกนั่นสาวจันแรมไปต่องเพิ่น
เสียดายมาก
อุ้ย
พี่น้อง
ขออภัยที่ตื่นเต้นนะคะพี่น้อง
สาวจันแรมก็ตื่นเต้นโพดโพเลย เอาแล้ว เอาแล้ว
คิดว่าจะไม่เจอซะแล้วนะหมู่ใหญ่ๆ เนี่ย เดี๋ยวพี่น้อง
สาวจันแรมนี่ติดชึ่งไป
เว้ย บ่ได้ติดเลยเหรอย่างมาแดงจึ่งครึ่ง
นี่
เอาพี่อีกบ่ว่า
โอ้ย สาวจันแรมบ่ได้ โอ้โห สาวนั่นนี่ นี่ มาต้นค้นพบ
สิไปเก็บเห็ดมันปูเลยเหรอ
โอ้ย เห็ดแดงนะคะ สิมาเอาเห็ดมันปูได้จังได๋
แกงแซ่บเด้อพี่น้อง
ล้างยากพี่น้อง ลวกก่อนล้างเด้อ
ลวกก่อนล้างค่ะพี่น้อง ล้างง่ายๆ
เนี่ย
เป็นอีหลี
จังซี่แล้ว
อุ๊ย อุ๊ย
ดอกนี่สาวจันแรมค้นพบ
ล้างหัน กลับล้างหัน
กลับไว้บ่
มันพี่ กลับค่อยๆ พี่น้อง
อ๋อ นี่บ่ อุ้ย ไหน ไปเบิ่งสาวจันแรมเฮ็ดความได้ไป
นี่ เอานี่ก่อน
เปิด เปิดให้พี่น้องเบิ่งนี่ สองสอง นี่สาวจันแรม
เออ เห็นดองดอง
โอ้ย แดง เอาดอกผสมแดงก็เลยเป็นดอก สาวจันแรมก็
เอามั่ว ตื่นเต้นกันพี่น้อง
นี่พี่น้อง ไป สาวจันแรมไปเอาทางพุ่นมา ให้พี่น้องเบิ่งจ้าๆ กันนะ อุ้ย สาวจันแรมเฮ็ด
งามคักเนาะ
สามดอก
ไงพี่น้อง อุ้ย
สามสิงสหาย
แดงจึ่งครึ่ง งามหลาย อุ้ย สั่น ป๊าด แดง สีชมพูอ่องตอง
เอามีอีกด้วยเหรอเนี่ย ดอกน้อย
เพิ่นเน่าล่ะ
เน่าบ่ ไป เดี๋ยวพุ้นอีกหนึ่งดอก โอ้ ไปทางไหน เราจะแล่มนำทาง นั่นไง
จุ่มแฝด
อุ้ย แฝด
ติดกันเลยเด้ ทั้งขาทั้งอันตัว นี่ นี่
เอาไปก่อน
เอานี่ก่อน
ส่องเบิ่งดีๆ เด้อ กำลังเป็นจี
กำลังเป็นจี หมู่นี่ ว่าเพิ่นบ่ออกนำหมู่ซั่นพี่น้อง แต่เพิ่นกำลังเป็นจีมันบ่
เกียบบ่ย่างมาเบิ่งเนาะ เบิ่งไกลๆ แล้วบ่เห็นแดงกันเลย
สิย่างหนี
<laughs> พอดี เรายังย่างมาเบิ่ง <laughs> มาแม่สาวจันแรม มาเบิ่งอันนี้ พุ้นน่ะ นี่ดอกนี้
โอ้ สีส้มต้ม ว้าย สีจังได๋บ่ ตัวบ่เห็นดอกนั่นเตี้ย
นี่ ได้ล่ะ
บ่บอก
บอกแน่
บ่ พาพี่น้องไปเบิ่ง นี่จอกค่ะ
คือสี่ไปไกลเนาะพี่น้อง ย่างฮอดง่ายบ่ล่ะ <laughs> นี่ นี่พี่น้อง
นั่นเด้
เฮ้ย นี่เด้ โอ้ นั่น นั่น มันหลายแท้ เอาแม่
ไม่เห็นสันบ่
โอ้ย บ่าวต้นเห็นสี่ดอกกัน
นี่บ่ล่ะพี่น้อง
พี่ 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 ขาเพิ่นอยู่ทางพี่น้องพี่
นี่
อ๋อ มันเอายากเนาะ <laughs> ไปเลย พี่โบ้ย สี่บ้าน อู้ อุ้ย เอาไปก่อน เอาไปก่อน สองดอกไว้สาวจันแรมสิเตะได้นั่น นั่นจังซั่นแล้ว
เกือบ เกือบ
ไปอีก นี่บ่ โอ้ นี่ไง
งามเลยบ่
โอ้ ดอกนี้ไหม สองดอกเธอสาวจันแรมนี่ นี่
นี่ เออ สองอีหลีพี่น้อง ขายาวเลยเนาะ
งัดปะ
หนึ่งบ้าน สองจุ่มเลยเนาะ
ซาดเดียวกันเลยเนาะ เดินเดียวกันเนาะ สาวจันแรม แต่ว่าเพิ่นห่างกันน้อยหนึ่ง กำลังเห็น
ไงเอา เพิ่นติดบ่เขียน ไปหนึ่งบ้าน โอ้ ขี้ดิน ขาเพิ่นเนาะ
เป็นจังได๋
เป็นคือจังสิแตกนี่ล่ะ ตะกร้าก็จะอีหยังบุพี่น้อง
เป็นจังไดกะตา
มันสิล่ม
สาวจันแรมตั้งบ่ดีเนาะ โอ้ย ก็ตั้งดีๆ เนี่ยเนาะ
เอียงแรงๆ
สาวจันแรมฟ้าวเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง ย่านแต่บ่าวต้นเห็นก่อน มาพี่น้องมาลุ้นเบิ่งกัน สองคือดอกเดียว
สอง
โอ้ย ดอกเดียว
นี่ดิ
เฮ้ย โอ้ย น้ำตาลเจ้าจักดอกกะสาวจันแรม
เจ้าย่างไก่เนาะ
เห็นห้อย
สี่ดอกว่าต้น
เห็นห้อยเขาเจ้าย่างเตะเห็ดไปนำทางหมดเลยพี่น้อง
ป๊าด
บ่นึกว่าสิเหลือ
โอ้ย บัดสิได้
ได้ข้างทางนี่แหละ
ได้ข้างทางนี่แหละ
ฮะ พี่น้อง นี่ ย่างทางยามลงเลยเนาะ สาวจันแรม
<laughs> เฮาก็บางหันเฮาก็ขึ้นบ่ไกลอย่างหม่องจากหม่องนี้เนาะบ่าวต้น คันบ่ได้ย่างมา บ่ได้สุยมาทางนี้ เพราะว่าตอนกลับเฮาก็สิกลับทางนี้อยู่แล้ว
ไปย่างไปเนี่ย เบิ่งอีกนะ มันลอยอีกอยู่บ่
ยังมีอีกอยู่บ่พี่น้อง
นี่ล่ะครับ
แต่จุ่มๆ
โอ้ย
พี่น้อง
จ้า
โอ้ย
มาพ้อจี
เป็นจีเบิดเลยเนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับผม ปึ๊ด เดี๋ยว
เจ้ามาเก็บมาวานนี่เด้อพี่น้องเนาะ ก็นี่ขึ้นมานี่เด้อ
นั่นห้อยเขาเจ้า ห้อยเขาเจ้า
โอ้ นั่นเด้บ่าวต้น
อุ้ย บ้าไปขี่นั่นไหน
อยู่ในพง
ไปทำแล้ว เดี๋ยว สองบ่ อันดอกเดียว
โอ้
นี่เนี่ย อุ้ย ยาเด้อสาวแรม ตก ย่างคักเลยเด้อ
กิ่งไปเลยเด้อพี่น้อง
เห็ดแหมสิตกแหม
โอ้ยเบิ่งท่าเจ้า
สาวจันแรม โอ้ย พี่น้อง เอานี่ นี่สาวแรม นี่ดิ นี่ นี่ นี่
โอ้ อันนี้ก็ยังขี้หินนี่คือสิแปะนะพี่น้องเนาะ
เหยียบบ่
เหยียบเดียว
นี่ นี่ อีกดอกหนึ่งตอนนี้
ไปค่อยๆ ไปเด้อพี่น้อง ฟ้าวบ่ได้ คอนหลอน คอนหลอนอยู่ตีนดอยบ่เดียว
ไป ไปแล้วเนาะ พี่น้อง นี่ละ เอาตัวก็สิได้พาพี่พาน้องกลับก่อน เพราะว่าเฮาย่างอีกน้อยเดียวเนาะ
ก็สิฮอดแล้วค่ะพี่น้อง
เอา นี่ผลงานพี่น้อง
เดี๋ยวดอกดิน
ผลงานก็งามเด้
ได้ดอกดินมาพร้อม
ลักดอกดินมาพร้อม เอาจังใดต้นตะลุยกับสาวจันแรม สิพาพี่พาน้องเซาไปก่อนเด้อพี่น้อง จังใดถ้าพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ้า สาวแรมนั่น นี่ นั่นดอกหนึ่ง เอาเบิ่งวิวก่อนพี่น้อง เห็นบ่
เห็นอยู่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวพี่น้องเขาเจ้าเห็ดแตกไว้นะ
นั่น นั่น พี่น้อง
เห็ดแตกไว้แต่เมื่อวาน
นี่ ดอกสุด มาแล้วพี่น้อง ไป สาวแรม